สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการศิลป์สร้างทางอาชีพค่ะ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการสำหรับรายการศิลป์สร้างทางอาชีพ เราจะพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่จากทั้ง 2 แพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจ Facebook 2 แฟนเพจด้วยกันค่ะ นั่นก็คือแฟนเพจสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจสถานีวัฒนธรรมประเทศไทยค่ะ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะรับชมอยู่จากช่องทางไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับวิทยากรและทีมงาน และอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยจะดีที่สุดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดสำหรับกิจกรรมและข่าวสารดีๆ จากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ที่จะนำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับชมกันผ่านทางช่องสถานีวัฒนธรรมนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเราได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของวัฒนธรรมอาหารไทยค่ะ ที่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้เฉยๆเนี่ยมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมอาหารไทยที่สวยงามของเราอาจจะตายหายไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงได้เปิดตัวแคมเปญ Thai Discovery New Thai Dish for New Gen ค่ะ เพื่อมุ่งเน้นและก็ผลักดันให้คนรุ่นใหม่รวมไปถึงชาวต่างชาติหันมารับประทานอาหารไทยมากขึ้น โดยแคมเปญ Thai Discovery เราจัดขึ้นมาเพื่อที่จะนำเมนูอาหารไทยที่ได้รับการขึ้นทะเบียน เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ และเมนูไทยดั้งเดิมที่หารับประทานได้ยากในปัจจุบัน มารังสรรค์เป็นเมนูใหม่ค่ะ ปรับรสชาติอาหารให้เข้ากับรสนิยมกลุ่มคนรุ่นใหม่นั่นเอง และเมนูอาหารที่เราจะมานำเสนอกันในวันนี้ นั่นก็คือเมนูอาหารที่มีชื่อว่ามัสกอตหลายคนคงไม่คุ้นชื่อนะคะ แต่ว่าจะไม่มีใครแนะนำแล้วก็พูดถึงที่มาของเมนูนี้ได้ดีเท่ากับคุณธรเทพรัตนากร หรือว่าพี่ใหญ่จากร้านสำรับใหญ่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนคุ้นเคยของเราค่ะ แทบจะเป็นเจ้าของรายการอยู่แล้วแต่ว่าต้องอวยยศเขาหน่อยเพราะว่า
โอ้ยเกินไป ครับ
บุคคลนี้คือคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ทางด้านอาหารเนี่ยดีเลิศมากๆ เป็นไงน้องอวยตั้งแต่
ดีครับทำได้ดีมาก
เริ่มเข้ารายการพี่ใหญ่คะมัสกอตคืออะไรยังไม่เคยได้ยินเลย
ครับ <laughs> มัสกอตเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราขอ skip เรื่องแบบ ภาษาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
เราถ้าเรามองรูปลักษณ์เนี่ยหน้าตาอย่างนี้นะครับอันนี้เราดัดแปลงมาสำหรับคริสต์มาสแต่มัสกอตจริงๆแล้วเนี่ย มันก็คือคัพเค้กอะไรครับ
อ๋อ
มันคือเหมือนขนมถ้วยที่เป็น
มันก็คือคัพเค้กไทยเหรอคะ
คัพเค้กไทยก็คือคัพเค้กเนี่ยครับตัวมัสกอตเนี่ยจริงๆแล้วว่ามันมีหลักฐานมาค่อนข้างยาวนานแล้วและปรากฏในกาพย์เหชมเครื่องคาวหวาน
อื
เครื่องคาวหวานสมัยรัชกาลที่สองด้วย
ม เรามีหลักฐาน
เรามีหลักฐานการปรากฏตัวของสิ่งนี้อยู่ซึ่งหลายๆคนก็จะสงสัยว่าเออขนมที่มันดูหน้าตาฝรั่งขนาดเนี้ย
ค่ะ
เออมันอยู่ในยุคสมัยนั้นได้ยังไงในยุคสมัยนั้นเขาจะตกแต่งด้วยแบบมะพร้าวขูดอะไรเงี้ยครับ ซึ่งถ้าเรามองย้อนกลับไปว่าขนมคัพเค้กเนี่ยมันจะกลับมาอยู่ในบริบทอย่างไทยเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนคุณสมบัติและเปลี่ยนเนื้อของตัวขนมค่อนข้างเยอะเพราะว่าถ้าเกิดเค้กอย่างฝรั่งเนี่ยเราจะนึกออกว่ามันเป็นแบบเนื้อนมเอ้ย
อ๋อ เนื้อ
ไข่แป้งน้ำตาล
ค่ะ อ่า
เนื้อนมไข่
<laughs> แล้วมัสกอตล่ะของเราเป็นยังไง
แล้วสก่อนเนี่ยพอ วัตถุดิบหลักของประเทศเราเนี่ยครับในยุคนั้นมันไม่ใช่นม
อืม
ใช้กะทิก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ฉะนั้นตัวเนื้อของมันเนี่ยจะคล้ายๆกับขนมไข่กุดีจีน
อ๋อของโปรดเลยถ้าพูดอย่างนี้เห็นภาพชัดเจน
อ่า ใช่ครับซึ่งแล้วตัวหน้าครีมข้างหน้าที่ปกติจะเป็นวิปปิ้งครีมเนี่ยครับ
ค่ะ
เราก็ใช้มาเป็นนี่ลองนึกดูว่ามีขนมอะไรที่มีครีมอีก
อื
เมื่อกี้มีเด็กน้อยที่ไปสาธิตเขาทำเขาตอบถูก
ม เอาละกดดันละทีเนี้ยทำไงล่ะทีเนี้ยเฉลยเลยดีกว่าทำเฉลยเลยดีกว่า
ขนมเบื้องครับ
อ๋อขนมเบื้องมีครีม
อ่าใช่ฉะนั้นตัวครีมของมันเนี่ยคือเนื้อครีมเดียวกันกับขนมเบื้องก็จะเป็นตัวเหมือนเมอแรงเนื้อคล้ายๆเมอแรงใช่ครับ
อ๋อเราก็มาตกแต่งบน
ด้านหน้าอีกทีหนึ่ง
ตัวเค้กอ้าวอย่างนี้ถ้าเกิดเราไปคาเฟ่เราก็ไม่บอกแล้วว่าเอาคัพเค้กพี่คะขอมัสกอตหนึ่งชิ้น
เขาก็จะฮะ
ฮะ
เขาก็จะฮะ
<laughs> เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันว่ามัสกอตของเราเป็นยังไงตอนนี้ก็รู้ถึงที่มาแล้วแล้วพี่ใหญ่ไปรู้จักขนมชนิดนี้ได้ยังไงอะคะเพราะอย่างน้อยเราก็เป็นคนรุ่นใหม่นี่เกิดปี
ได้ครับ
2000 ขึ้นไปหรือเปล่า
ไม่ถึง ไม่ถึง
<laughs> อ๋อโอเค
เอ๊ะเราควรจะตอบว่าถึงเราจะได้ดูเด็กถูกป่ะ
เออต้องบอกว่าจะใช่เราต้องตอบว่าถึงคศ2000 เนี่ย
อ๋อเออคือมันมาสก่อนเนี่ยมันอยู่ในอย่างที่บอกมันอยู่ในกาบเหชมเครื่องคาวหวาน
อ
ทีเนี้ยพอืเราเริ่มที่จะเรียนรู้ขนมไทยโบราณเนี่ยเราก็เลยต้องไปศึกษาจาก
ม
วรรณกรรมหรือบทประพันธ์โบราณมันก็เลยรู้จักขนมชนิดนี้ขึ้นมาว่าอ๋อมันคืออะไร
อ่า
ทีเนี้ยคนที่ไม่ค่อยทำกันเนื่องจากว่าหนึ่งก็คืออะทำไมคุณไม่ทำคัพเค้ก
อ๋อค่ะ
ซึ่งคัพเค้กเนี่ยถามว่ามันง่ายกว่าไหมก็มีความง่ายกว่าครับเพราะว่าขนมตัวเนื้อที่เป็นขนมฝรั่งเนี่ยขนมฝรั่งกุดีจีนเนี่ย มันทำให้อร่อยยากและเนื้อมันค่อนข้างแห้ง
อืม
คือต่อให้มันแบบถูกแล้วเนี่ยเนื้อมันก็จะแห้งกว่าปกติอยู่แล้วฉะนั้นทำให้มันแบบไม่ได้ฉ่ำเนื้อเหมือนแบบ
ค่ะ
คัพเค้กแต่ถ้ากระชั้นว่าเราจะต้องไปทำเนื้อเปลี่ยนคุณสมบัติของมันให้เหมือนคัพเค้กมันก็จะกลายเป็นคัพเค้กมากกว่าจะกลายเป็นมาสกอต
อ
อ่า
ื
เราก็เลยคิดว่าเราควรจะต้อง keep ตัวอัตลักษณ์ที่มันเหมือนขนมไข่เนี่ยไว้
โอ้โห คุณผู้ชมฟังมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยคงจะแบบว่าแอบสงสัยว่าเอ๊ะทำไมร้านนี้ถึงมีเรื่องราวพี่ใหญ่คะก่อนที่จะเข้าเมนูมัสกอตเนี่ยเล่าถึงที่มาของร้านหน่อยว่าเรามีธีมร้านเป็นแบบไหนนำเสนอแบบไหนเพื่อคุณผู้ชมเนี่ยจะได้รู้จักพี่ใหญ่แล้วก็ร้านมากขึ้นค่ะ
อ่า ได้ครับก็คือที่ร้านเนี่ยจะเป็นธีมแบบ ย้อนวัยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นมันเหมือนแบบเราอยู่ในเรื่องทวีภพแล้วก็ย้อนเวลากลับไปผ่านกระจกอะเนาะแต่พอเข้าไปแล้วจริงๆแล้วมันจะไม่ได้เหมือนกับว่าเราหลุดไปอยู่ในโลกอดีตมันจะเหมือนกับว่าเราไปอยู่ในบ้านของ
ค่ะ
คนคนหนึ่งที่เกิดและโตในยุคนั้นแล้วก็โตขึ้นมาเรื่อยๆและตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ เหมือนเขาจะพยายาม develop ตัวเองที่มีความเป็นความไทยโบราณแต่ก็ยังใช้ชีวิตจนมาถึงทุกวันนี้โดยเอา element ต่างๆในบทบริบทปัจจุบันเนี่ยเข้ามาใส่ในชีวิตของตัวเอง
โอ้โหแล้วเมนูล่ะคะพี่ใหญ่
เมนูก็จะมีสองแบบครับจะเป็นแบบที่เราจะเน้นไปเลยว่าอันเนี้ยคือแบบทำตามโบราณว่าแบบเออโบราณเขากินอย่างนี้นะกับอันใหม่ก็คือเมนูที่เราพยายามจะเอามาผนวกเข้ากับขนมว่ามันโตขึ้นตามวัยอ่ะเหมือนแบบเรามีอายุมากขึ้นเราก็แต่งตัวให้มันสมวัยหรือว่ามีวิทยาการอะไรเอามาเรามาปรับใช้กับตัวขนมของเรา
นี่แค่ฟังแบบนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมก็อยากจะไปชมที่ร้านแล้วแต่ว่าอย่าเพิ่งไปมาดูเมนูนี้ก่อนมัสกอตกับการสร้างสรรค์จากร้านสำรับใหญ่พี่ใหญ่มาเอง
ครับ ซึ่งมัสกอตอันนี้เราทำเป็นคริสต์มาสก็คือชื่อว่า Christmascott
โอ้โหนี่ Christmascott
ใช่เพราะว่าจริงๆที่ร้านเคยขายมาสกอตด้วยแต่ทีเนี้ยเหนื่อย
ค่ะ
<laughs> คือพอขนมไทยเลยจะมานั่งอบอะไรทิ้งไว้อะครับก็เลยไม่
ค่ะ
ก็เลยตัดออกจากเมนูก่อนตอนเปิดร้านเพราะว่าเราก็มีของที่ต้องทำเยอะฉะนั้นเราก็เลยกลับมาเออมันเป็นคริสต์มาสพอดีเราคิดว่ามันน่าจะ linkage กันได้ใน festival นี้แล้วก็เป็นโอกาสดีที่จะเอานาสกอตเนี่ยกลับมา
ก็เลยเป็น Christmascott
ใช่ครับ
ใช่ไหมโอ้โหอยากลองทำแล้วค่ะ
อยากลองทำแล้ว
จะได้ลองทำตั้งแต่แรกไหม
ซึ่งการทำมาสกอตไม่ยากไม่ยากเลย
ไม่ยากสำหรับ
สำหรับบีม
เดี๋ยวมารอดูกันวันนี้บิมจะได้ทำตั้งแต่ขั้นตอนไหนคะพี่ใหญ่
วันนี้เราจะได้ทำตั้งแต่แรกจนจบเลยครับ
เยี่ยมเลยค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่ใหญ่แนะนำวัตถุดิบหน่อยว่าถ้าเกิดจะทำมัสกอตเนี่ยต้องมีวัตถุดิบอะไรบ้าง
ได้เลยก็จะมีแป้งเค้กครับผงฟู น้ำตาลไข่ไก่
ค่ะ แค่นี้เหรอคะ
ใช่ตัวเนื้อมีแค่นี้
โอ้โหแสดงว่าไม่ยากทำง่าย
ครับ
<laughs> งั้นขอลงมือทำเลยได้ไหมคะ
ได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวจะให้ตีไข่ก่อนนะครับบีมตอกไข่วันนี้เราใช้ครึ่งสูตรแค่ฟองเดียว
ค่ะ ได้ลงในนี้เลยนะ
ใช่อ่ะพยายาม แตกตั้งแต่ยังอยู่ข้างนอกเลย
หกตั้งแต่ยังไม่เทใส่
อ่ะใส่ไว้ในนี้ทีนี้เอาอันนี้เสียบเข้าไปในเครื่องครับ
ถัง
เราใช้ที่ตีเราจะไม่ใช้มือถ้าใช้มือก็คือไม่เสร็จนะครับ
มันช่วยในอ๋อทำไมเราจะต้องตีให้มันแบบ
คือตัวเนื้อของมันเนี่ยสังเกตว่าส่วนผสมของเราเนี่ยมันค่อนข้างแห้งนิดนึงทีนี้ตัวไข่เนี่ยจะเป็นของเหลวแค่อย่างเดียว
ค่ะ
ฉะนั้นเราจะตีกันกับน้ำตาลจนขึ้นเนื้อฟูครับทำให้ตัวเนื้อขนมของเราเนี่ยมันฟูขึ้นมา
อันนี้บินเปิดได้เลยไหมคะ
อ่า บิมเอาตอกตอกตีตีก่อน เสร็จแล้วก็เปิดเป็นเบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งนะคะ
เสียบปลั๊กหรือยังเอ่ย
ยังค่ะ1 2 3 โบ๊ะบะตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะคะถึงว่าทำไมตีไม่ติดเป็นแบบนี้จริงๆค่ะขออนุญาตเสียบปลั๊กก่อนนะคะพี่ใหญ่
อ่า รบกวนหัวปลั๊กเลยครับ อ๋ออยู่นี่ แล้ว
ขอบคุณค่ะ มาแล้วเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะพี่ใหญ่
อ่า เดี๋ยวทำไมนะ ตกใจเฉย
ตกใจเฉยๆค่ะ โบ๊ะบะตั้งแต่ขั้นตอนแรก
ๆอ่ะเราจะค่อยๆใส่น้ำตาล อ่ะแล้วก็ตีไป
นี่
ค่อยๆใส่ทีละนิดนะครับ อ่าจนน้ำตาลหมด เรียบร้อย
อ๋อเพราะว่าเราจะต้องตีให้น้ำตาลละลายใช่ไหมคะ
ทีนี้มันต้องมีฝั่งนี้ใช่ตีน้ำตาลละลายแล้วไข่มันขึ้นฟูครับ สมมุติเวลาตีอ่ะเราเดี๋ยวทำให้ดู เราทำอย่างนี้สมมุตินะครับเราตีไปทางเดียวกันจะง่ายกว่าอย่างนี้
อ๋อ
แล้วทีนี้เราพยายามทำให้ส่วนผสมเนี่ยมันเข้ากันแล้วก็ขึ้นฟูพอเราใส่น้ำตาลหมดปุ๊บเราเปลี่ยนให้มันเร็วขึ้นนะครับ เราก็ตีจนมันเริ่มเป็นสีเหลืองอ่อน อ่ะ ทำได้แหละทำได้
หมุนไปในทางเดียวกันพี่ใหญ่สอนตลอด
เพราะว่า เอียงหากล้องเพราะว่าเพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าเราอ่ะใส่น้ำตาลไปให้มันอยู่ตัวถูกไหมครับน้ำตาลเนี่ยจะเข้าไปรัดตัวโมเลกุลหรือตัว
ค่ะ
bubble ของมันเนี่ย
อ๋อ
ให้มันทรงตัวใช่คือถ้าเราตีสเปซสปาสเปซสปาน้ำตาลมันจะไม่รัดตัว
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์ชาวบ้าน นะครับ
<laughs> อันนี้ใกล้ได้ยังคะ
ตี จริงๆปกติแล้วสูตรหนึ่งเราจะตีประมาณ5นาทีครับอันนี้ก็ประมาณ2นาทีก็น่าจะโอเคแต่เดี๋ยว กำลังจะได้แล้วเราจะร่อนแป้งนะครับลงไป โอเค แล้วเราลองปิดดู
ช
ปึ๊บึไหนแล้วลองยกมันขึ้นมานิดนึง
บ นี่ อันนี้
ประมาณนี้พอได้ครับทีนี้เราจะ
พอได้ไหมคะ นี่เป็นไง มันได้ไหม
อ่ะยิงปืนก่อนเรายิงปืน อ่าทีนี้บีมร่อนแป้งเนี่ยครับลงไป
สงสัยมานานมากว่าทำไมเราจะต้องคอยร่อนอ๋อ
อ่านี่ แล้วอ้อมมาทำไมอะลูก
<laughs> มาหาแป้ง
อ่ะยกขึ้นมาแล้วก็ร่อนลงไปครับ
ทำไมเราจะต้องร่อนแป้งคะจะช่วย
คือแป้งเนี่ยบางทีเนี่ยไม่ใช่ร่อนในนี้สิ ก็คือ
ไม่ใครส่งถ้วยมาให้
เรา
เอาใหม่เอาใหม่
มันจะได้ไม่หกไง
คุณผู้ชมคะต้องเวลาร่อนเนี่ยร่อนใส่ในนี้นะคะในนี้มาเอาใหม่เอาใหม่ถือว่าเป็นงานแก้ตัวแก้ตัว
อ่ะเทลงไป
เป็นการร่อนสองชั้นไงคะ
อ่าคือเราร่อนเนี่ยเพื่อให้ตัวแป้งบางอันที่มันจับตัวเป็นก้อนนะครับ ลงไปใกล้ๆเออ
โอเคก็อยากมี feel แบบป้งแป้งติดหน้าอะไรอย่างนี้เหมือนในละค
อ่าสุดเสน่หาเออใช้ช้อนกดลงไปเห็นไหมครับมันจะมีเป็นก้อนๆเราก็จะได้ทำให้มันแบบละเอียดแล้วมันทำให้ตัวเนื้อเนี่ยมันฟูขึ้นเนาะ
ร อ๋อ
อ่าประมาณนั้นได้ครับแล้วก็ไว้ในนั้นแป้งมันจะได้ไม่หกออกมา
อ่า อืม
อ่า
ปึ๊บ หลังจากนี้เรายังไงต่อคะ
หลังจากนี้ <laughs> หลังจากนี้เราจะตะล่อมนะครับก็คือตอนนี้มันเข้าไปด้วยกันแล้วเราจะตะล่อมตะล่อมเนี่ยคือการที่เอาข้างล่างขึ้นมาข้างบนอย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็ตักข้างล่างขึ้นมาข้างบน ปาดปาดผสมให้เข้ากันทีนี้ตะล่อมเนี่ยครับเราทำอย่างนี้เพื่อที่ว่าตัวฟองอากาศที่เราตีอากาศเข้าไปในตัวเนื้อไข่เมื่อกี้ครับมันจะไม่แฟบนะครับเพราะว่าถ้ามันแฟบปุ๊บไข่มันก็จะกลายเป็นเนื้อแบบแน่นๆไม่ฟู
ผสมให้เข้ากัน อ
เนาะ
ื
ทีนี้ทำให้มันเข้ากันนะครับ
ม
อ่า
น่ะเป็นไง มันต้องมีอะไรดีบ้างแหละนะสักหนึ่งขั้นตอน
มันต้องมีอะไรดีบ้างแล้วนะสักหนึ่งขั้นตอน ครับ
ต้องขอบขอบอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่พยายามปาดมันเห็นไหมมันจะมีแบบที่ยังไม่เข้ากับเนื้ออะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่าแล้วก็ฟับเข้าไป
ปึ๊บ
ทีนี้พอถ้าไม่อยู่ตรงกลางเราบี้ลงมาอย่างนี้ก็ได้
เนี่ยเหรอ
เสร็จแล้วก็เราก็ ควัก ควักมันจากตรงกลางก็ได้ครับแล้วก็ควักออก
ฟึบฟึบฟึบ
เห็นไหมมันจะมีตัว
มีแป้ง
มี air pocket เขาเรียกเป็น air pocket ที่เป็นแบบ
อืม
ตัวฟองอากาศที่มีแป้งอยู่นะครับเอียง โอเค
ปึ๊บให้คุณผู้ชมดูนี่
ประมาณนี้ก็จะได้ตัวเนื้อของเค้กเออของมัสกอตของเค้ก
<laughs> นี่พิมสามารถทำเนื้อมัสกอตได้แล้วเหรอ
ก็มันเหมือน ใช่ก็เสร็จแล้วเสร็จอันนี้เราก็แค่เอาไปใส่ถ้วยครับทีนี้เวลาอบเราจะอบที่180องศาประมาณ12-15นาทีเท่านั้นเอง
เตาอบถ้าเกิดที่บ้านแบบเรามีแบบเตาเครื่องเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถใช้ได้ใช่ไหมไม่จำเป็นจะต้องมีแบบเตาอบ
ใช้ได้ครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดเตาเล็กเนี่ยอาจจะต้องวางข้างล่างหน่อยเพราะว่าหน้ามันจะไปชิดกับตัวให้ความร้อนข้างบนพอมันไปชิดเนี่ยหน้ามันจะไหม้ก่อน
อ๋อ
อ่านี่ก็คือเสร็จตัวเนื้อ
มา
เราก็ ด้วยเทคนิคในการทำอาหารตามรายการโทรทัศน์ก็จะเสร็จออกมาเป็นแบบนี้
ค่ะ <laughs> และเมื่อเราอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีหน้าตาแบบน
แบบนี้ต่อไปเราจะตีตัว
ี้
ออกห่าง
ตัวครีมเหรอคะ
ใช่ครับ
บีมรู้ว่านี้มันต้องกระจุยกระจายแน่ๆ
มันอาจจะไม่กระจุยก็ได้
งั้นลองดูไหมคะ
อ่ะ ถือไว้ก่อนนะครับ
ไม่วางยาใช่ไหมพี่ใหญ่ไม่วางยานะ
ใครจะไปวางยาเธอ อ่ะทีนี้อับตี้
ไปแล้วนะ
ไปเลย
อันนี้คือไข่ขาวเหรอคะหรืออะไรเอ่ย
ไข่ขาวเมื่อกี้ครับใช้ได้ทีนี้เราประหยัด
อ๋อ
เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลเหมือนเดิม ก็ตีจนมันขึ้นฟูนะครับ เชื่อว่าบีมทำได้
บีมก็เชื่อว่าตัวเอง ทำได้อยู่
ถ้าบีมทำได้ทุกคนก็จะทำได้
นี่คือสโลแกนของรายการเราค่ะ
จริงๆแล้วที่รายการนี้เป็นพิธีกรเป็นบีมเนี่ยครับเพื่อจะให้ทุกคนทางบ้านได้เทสว่า
ได้มีกำลังใจ
ทุกคนสามารถทำได้นะครับ
นี่ไงเป็นไงอุ๊ยอันนี้มันจะคล้ายๆแมลงที่พี่ใหญ่บอกตอนต้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มันคือเมอแรงเลยแหละถ้าเราเอาไปอบปุ๊บมันก็จะกลายเป็นเมอแรงเนาะ
นี่
ทีนี้พอใส่น้ำตาลหมดแล้วเราเปลี่ยนเป็นเบอร์2 ตีให้มันเร็วขึ้นนะครับ
เบอร์ 2 เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มันก็จะเป็นครีมที่แบบดูขาวฟูนิดนึง อ่ะ
น้ำตาลนี่คือต้องละลายหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถ้าสังเกตดูมันจะเป็นสีขาวข้นแล้ว
อ๋อ
อ่ะทีนี้ลองปิดแล้วลองยกขึ้นมาดู
หนึ่ง สอง
ซึ่งยังไม่ได้หรอก
สาม
แต่สังเกตดูว่าเรายกขึ้นมาเนี่ยครับมันจะเป็นเส้นเส้นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าริบบอนยังไม่ถึงนะครับเดี๋ยวเราจะต้องทำให้มันตั้งยอดได้ก็คือยกออกมาแล้วมันยังติดอยู่ที่เดิมนะคะ
นี่เอายัง อ๋อ ได้ งั้นไปต่อไหมคะ
ไปต่อครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว เราก็ได้เตรียมมาไว้ให้นะครับเผื่
เพราะ
อเหตุการณ์ไม่คาดฝันแล้ว
ทำไมล่ะคะ ทำไมจะต้องเตรียมมา
เราจะได้พูดคุยกันต่อเพราะว่าบางอย่างเนี่ยขนมไทยเนี่ยมันไม่ได้ยากครับขนมไทยมันใช้เวลานาน
อ๋อ ใช้เวลา ไม่ได้อยู่ที่ความไว้ใจไม่ไว้ใจ
ไม่ได้อยู่ที่ความไว้ใจความสามารถทุกคนมีความสามารถทำได้หมดเพราะว่าขนมไทยไม่ยากครับทุกคนทำได้
โอเคค่ะ อันนี้ มันใช้เวลานาน
แต่ใช้เวลานานเราเลยแบบข้ามให้
อ๋อ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ
ยินดีครับ
<laughs> โอเค
วางไว้
พอทำเสร็จแล้วหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ก็คือใส่ไว้ในถุงใช่ไหมคะ
ก็จะใส่ไว้ในถุงบีบนะครับ ทีนี้เราก็อยู่ที่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือแต่งหน้า
อื
จะให้บีมลองแต่งหน้าด้วยความ ชอบของตัวเอง
คุณผู้ชมน่าจะเห็นทักษะการ วาดรูปการตกแต่งขนมของบีมาแล้วใน
ในหลายๆรายการ
หลายๆรอบ ก็นั่นแหละค่ะเดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นอย่างไร
ซึ่งทางร้านเนี่ยครับโอ้ยมีเวลามากมาย
<laughs>
<laughs> เราเนี่ยจะ ตกแต่งด้วยสีคือมาสก่อนเนี่ยครับพอเราบีบเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะเอาสีผสมอาหารเนี่ยครับมาวนตัวตกแต่งข้างบนหรือว่าจะเอาตัวมะพร้าวขูดเนี่ยครับโรยก็ได้
ค่ะ อ๋อ
ทีนี้เราก็จะมี คริสต์มาสแล้วก็มีสีแดงมีสีเขียวแล้วก็มีแบบกระจุกกระจิกน้ำตาลปั้นแต่ทีเนี้ยครับที่ร้านก็จะแปะทองคำเปลวไปด้วย
สีเขียว อ๋อ
อ่า
ปึ๊บทีนี้เราก็
ทีนี้บีไม่ต้องห่วงเพราะว่าเรามี สำรอง
<laughs>
ถ้าเกิดวันนี้บีม บีบแล้วมันผิดพลาด
เออ มันอาจจะยังไม่ถึงที่สุดเราก็จะแก้ตัวได้
ใช่ครับ ทุกอย่างเราเป็นการเรียนรู้ใหม่เสมอ
ขอบคุณนะคะ
ทีนี้เวลาบีบเราจับข้างหลังนะครับนี่มัดไปแล้วเสร็จแล้วก็กดบีบจากข้างหลังเราไม่บีบที่มือซ้ายนะสมมติเราถนัดมือเราบีบมือขวาข้างหลัง
ค่ะ
เสร็จแล้วก็บีบค่อยๆบีบเป็นชั้นขึ้นมา
โอเค ได้แหละ ทำไมแบบดูไม่ค่อยมั่นใจอะสายตาพี่ใหญ่ไม่ค่อยมั่นใจเลยอะเดี๋ยวนะคะ
ได้ก็ดีไม่ได้ก็ตลกครับ
บี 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 โอ้โห
เรียนศิลปะด้วย
ศิลปะการแสดง
อ๋อเออใช่ใช่เออลืม
พอจะได้ไหมล่ะ
อ๋อ
เราต้องบีบจากข้างนอกเข้ามาข้างในใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่บีบรอบนอกก่อน
ถ้าเป็นไงถ้าพอดูได้ไหมคะพี่ใหญ่ ถ้าพอดูจะแสดงได้ไหม
เออได
แม้ว
เราก็อ๋อวนเข้ามานะครับ
เออ ปึ๊บอันนี้มันจะ
เออ
เต็มเต็ม
อ่า
ชึบนี่เป็นไง
อ่า ทีนี้เราก็วน
เป็นไง
ซ้อนขึ้นมาให้มันเป็นชั้นเหมือนต้นคริสต์มาสครับ
อ๋อ
อ่า
ให้สูงสูงขึ้นมาเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่ เหมือนเราพยายามจะทำ Slurpee อะครับ
ให้ยาวๆให้ยาวๆอีกชั้นไหมคะหรือว่าอันนี้ได้แล้ว
อันนี้ลองอีกนิดนึงครับอีกนิดนึงเดี๋ยวเอา ทุกอย่างเป็นการเรียนรู้ทีนี้เราใช้ช้อนช่วยเรากัน
งานคือศิลปะ
ในการตบมันเข้ามาให้มัน
อืม
ให้มัน ดูเป็นเหมือนหิมะนุ่มฟูนะครับ
อ๋อ
อ่า
นี่ไง
ไม่เป็นไรทุกอย่างเกิดขึ้นได้นะครับ ทุกอนิจจังทุกขังอนัตตานะฮะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าประมาณนี้
นี่เป็นไง
เป็นอย่างนั้นแหละ
<laughs> ก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ทีนี้ตกแต่งด้วยสีผสมอาหารใช้ไม้จิ้มฟันก่อนเอาสีผสมอาหารลงก่อนนะครับ
ปึ๊บแล้วเราก็
จะแตะ
วาดวาดไปเหรอคะ
ใช่วาดวาดหรือวนๆก็ได้ครับ
วนๆนะ
แล้วก็ตวัดมาเพิ่มแล้วก็ลง อันนี้อยู่ที่ความพอใจส่วนตัวเลยครับว่าอยากให้มันออกมาหน้าตาแบบไหนหรือว่ามีแบบอัตลักษณ์คล้ายๆอะไรอะไรเงี้ยครับ
มันจะออกมาเป็นต้นคริสต์มาสใช่ไหมคะพี่ใหญ่ มันไม่ค่อยเหมือนกับที่พี่ใหญ่ทำเลยนะคะ
มัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรความสวยงามนะครับเป็นเรื่องของส่วนบุคคล
อ๋อ
อ่า
โอเค
แฟนคลับบีมทางบ้านก็จะชอบอุ้ยน้องบีมทำสวยมาก
สวยมากกำลังใจแบบเต็มที่
ครับ จะสีแดงไหมสีแดง
โอเคโอเค
สีแดง
นี่
เฮ้ยมันได้อยู่นะ
มันได้ปะคะได้อยู่แปลว่า
ได้
ได้
ได้อยู่แปลว่าได้
ได้แหละ
ไม่ได้ก็คือไม่ได้
ทำไมไม่เหมือนที่พี่ใหญ่ทำเลยนะคะ เป็นจุดๆแล้วกันจุดๆจุดๆ
นี่ตรงนี้ว่างตรงนี้ว่าง อ่า เฮ้ยเป็นจุดก็สวยนะอีสุอีใส
นี่เป็นไง โพกาดอท
โฮกาดอทอ๋อโฮกาดอท
อ๋อ ให้มันจุกๆทีมงานบอกว่าเอาที่สบายใจเลยจ้ะ
เอาที่สบาย <laughs> มีคนพูดว่า เอ้ยเป็นดอทก็สวยว่ะเอาไปทำที่ร้านเนี่ย
เห็นไหม เห็นไหมค่าลิขสิทธิ์ เลยเก็บเลย
อ่ะ แต่งต่อไปบีม อ่ะ
<laughs> อันนี้ก็คือ
สีเหลืองจะวางข้างบนวางข้างๆก็ได้
ตึ๊บ ขอเทน้องลงไปตึ๊บนี่
อ่า
หนึ่งอันหนึ่งอันพอ
แล้วทีนี้
ปกติแล้วหนึ่งชิ้นนี่พี่ใหญ่ขายเท่าไหร่คะ
99 บาทอันนี้ขายถูกครับ
99 บาท
ใช่
แปะทองเข้าไปปุ๊บ
แต่ทองแล้วแหละหรือ 90 23,000นี่
23,000 ใช่ เป็นการเพิ่มมูลค่า
ใช่อันนี้เป็นทองคำสำหรับทำเบเกอรี่นะครับ
อ๋อทานได้ใช่ไหมคะ
ทานได้100%เราก็จะ
อันนี้เราต้องซื้อแผ่นทองคำที่สำหรับทำเบเกอรี่โดยเฉพาะ
ทำเบเกอรี่ใช่ครับ
บางคนหาไม่เจอเอาแวะเข้าวัดข้างบ้านก่อน ขอหลวงพ่ออันนี้
จริงๆแล้วทองคำเปลวที่แปะพระอะทานได้
ทานได้ อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นทองคำบริสุทธิ์ประมาณ99% ครับ
เรารู้แล้ว เรามีช่องทางการหาแล้ว ไม่ได้ไม่ได้
ทีนี้เราก็จะฉีกตัวทองคำเนี่ยครับออกมาเป็นแผ่นเล็ก
อืม
ๆ เสร็จแล้วเราก็ จะเอาทองคำอันเนี้ยไปติด สมมุติเราฉีกมาชิ้นประมาณนี้ ขึ้นมาสิลูก
เป็นดีไซน์ ที่ดูหรูหรามากยิ่งขึ้น
อ่า
ทองปลิวค่ะ
แล้วก็แปะลงไป
เราใช้ชิ้นใหญ่เลยได้ไหมคะ
แล้วเนี่ยครับ ได้แต่ก็อันนี้คือเราอยากแค่ให้มันเป็นออร์นาเมนต์เล็ก
อ๋อ มันจะดูแพงมากยิ่งขึ้น
ๆ มีหลายๆอันแล้วเราก็แบบ ฝั่งนี้ตรงนี้อันนึง
อ่ะบนยอดบนยอด โอ้
ลอง
โหยากยากเลยขนาดพี่ใหญ่ยังรู้สึกยาก
สักสองสามอัน
ได้ค่ะ
จริงๆทุกอย่างจะง่ายขึ้นนะครับถ้าไม่ทำหน้ากล้อง
<coughs> นี่อ๋ออันนี้ใหญ่ไปไหมคะ
ได้ได้ใหญ่ก็ได้หรือแบบเราอยากจะแบบ
นิดนึงนิดนึง
พอมันมีสีทองอะครับเวลาโดนแสงเนี่ยมันก็จะแบบวิบวับวิบวับหน่อยอะไรอย่างนี้
นี่ นี่เป็นไง นี่การทำขนมนี่คือแบบฝึกสมาธิได้ดีมากเลยนะคะ
ใช่
น้องไม่ออกอ่ะน้องไปอยู่เลยแล้วกัน
ข้างบนเอ้ยข้างบนก็สวยแล้วมันอันเนี้ยเออ
อันน่าเป็นไง เป็นไง นี่1ชิ้น99 บาทเท่านั้นถือว่าขายไม่แพง
ไม่แพงเพราะว่าเราจริงๆเราอยากทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าขนมไทยเนี่ยมันกินได้ง่ายๆทุกๆวันอะไรเงี้ยคัพเค้กแพงกว่านี้
พี่ นี่พี่ใหญ่ค่ะพี่ใหญ่อธิบายให้คุณผู้ชมฟังอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะว่าปกติแล้วเนี่ยมัสกอตหน้าตาเป็นยังไงเอาหน้าตาแบบ จริงๆดั้งเดิมเลยหน้าตาเป็นยังไงคะ
อ่ะเราสมมุติเราแกล้งๆบีบให้ดูหนึ่งอัน
ได้ค่ะ
อ่ามัสกอตดั้งเดิมเนี่ยครับมันก็จะ เขาก็จะบีบลงไปอย่างนี้เลยง่ายๆตรงกลางเนี่ยครับ อย่างนี้อาจจะเหลือเท้าไว้ที่คือ ผมจะเรียกตัวแป้งที่มันเลยขึ้นมาเนี่ยว่าเท้าเนาะ
ค่ะ
มันจะเหมือนแบบเป็นแบบตัวตีนของขนมอาจจะวางแค่นี้เองครับ
อันนี้คือ
เสร็จแล้วก็ แบบโบราณ
แบบโบราณ
แล้วเขาก็จะเอาสีผสมอาหารเนี่ยครับ มาลงตรงกลางแล้วก็วนออก
อ๋อ
อาจจะประมาณนี้ แค่นี้ครับ
แบบโบราณจะเป็นแค่น
จะแค่นี้เลย
ี้ อันนี้คือมัสกอตในรูปแบบเดิมแต่พอเรามาใส่ความคิดสร้างสรรค์ใส่ไอเดียเข้าไปปุ๊บนี่มันหน้าตาน่าทานแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมน่าทานไหมคะอันนี้
อ่า
อ้าวกล้องไม่จับเลยค่ะกล้องไม่จับในสิ่งที่บีมโชว์เลย
ต้องจับอันที่ คุณบีมเขาอุตส่าห์ตั้งใจ
นี่เป็นไงคะเป็นไงคะ
ก็คือไม่จับอยู่ดี
Christmascott โพกาดอทนี่คือชื่อ
อ่า
ของขนมชิปนี้
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากแต่งอันเนี่ยครับบางทีเขาจะเอาตัวมะพร้าวอย่างที่บอกเป็นมะพร้าวขูดเนี่ยไปคลุกสีผสมอาหารแล้วก็มาขยุ่มข้างบน
ค่ะ อ๋อ
มันก็จะมีความแบบ มะพร้าวหอมๆตัดกับแบบครีมหวาน
โอ้โห วันนี้คือเราได้เรียนรู้วิธีการทำมัสกอตซึ่งถือว่าเป็นขนมไทยโบราณที่บิมเชื่อว่า เยาวรุ่นเยาวชนวัยรุ่นหลายๆคนเนี่ยแทบจะไม่รู้จักเลยอ่ะเพราะฉะนั้นตอนที่บีมเห็นครั้งแรกเนี่ยชื่อมัสกอตเอ๊ะมันคือยังไงจนพี่ใหญ่มาอธิบายในรายการของเราก็เป็นความรู้ใหม่ๆรวมไปถึงให้คนรุ่นใหม่เนี่ยได้ทำความรู้จักกับขนมไทยโบราณนะคะรวมไปถึงได้เห็นความคิดสร้างสรรค์ที่พวกเราเนี่ยพยายามที่จะดึงดูดเอาความสนใจจากคนรุ่นใหม่รวมไปถึงชาวต่างชาติได้หันมาทานอาหารไทยมากยิ่งขึ้นทีนี้ก่อนจะจากกันไปค่ะพี่ใหญ่อยากจะติดตามพี่ใหญ่อยากจะติดตามร้านสำรับใหญ่ทั้งในช่องทางโซเชียลแล้วก็หน้าร้านเนี่ยติดตามยังไงได้บ้างคะ
ๆเยาวรุ่น อ่า ครับก็ใน Facebook Page นะครับจะชื่อว่าสำรับใหญ่พิมพ์ไม่ได้นะครับสำรับใหญ่ Thai Experience Cafe ครับแล้วก็ Instagram ก็ sumrub.yai หรือว่าเป็น Line แอดก็มีเหมือนกันครับสามารถติดต่อทางนั้นได้เลยแล้วก็ ตัวหน้าร้านเนี่ยครับจะอยู่ที่โครงการสุหลงสแควร์ตรงข้างหลังจุฬาครับจุฬาลงกรณ์ซอย12ก็แวะเวียนไปหากันได้
ใครที่อยากจะไปมีกิจกรรมเวิร์กช็อปด้วยที่หน้าร้านก็สามารถติดตามได้รวมไปถึงข่าวสารก็ช่องทางที่พี่ใหญ่ฝากไว้เลยนะคะแต่ว่าก่อนที่จะจากกันมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ไหมคะ
ครับ ก็อยากให้ เวลาที่เราอะครับทำขนมหรือทำอาหารเนี่ยอย่าไปคิดว่ามันแบบยากทำไม่ได้อยากให้ทุกคนได้ลองจับทำดูก่อนอาจจะใช้เวลามากกว่าปกติหรือน้อยกว่าปกติแต่เวลาเราทำแล้วก็มีคนอื่นได้ทานอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะได้ อารมณ์ในความสุขของเราว่าเออเราได้ทำสำเร็จแล้วนะอาจจะไม่ได้ต้องทำไปขายทำเพื่อให้ได้รับคำชมมากมายแต่ทำแล้วมีคนได้กินก็มีความสุขแล้วครับ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมด้วยที่ชวนมาได้สาธิตการทำขนมต่างๆแล้วก็ได้แชร์ไอเดียที่สนุกๆแบบนี้ตลอดเลยครับ
โอ้โหวันนี้ขอบคุณพี่ใหญ่มากๆเลยนะคะที่ใจเย็นกับน้องอดทนกับน้อง
ไม่เป็นไรครับเพราะว่าถ้าเกิดคนที่ทำพังแล้วผู้ชมก็จะเห็นอยู่ว่าเป็นเพราะใคร
เอออันนี้เป็นคำชมใช่ไหมคะ
ชมชมชมเพราะว่าเราทำแล้วมันไม่พังไงมันสวยขนาดนี้มันจะพังไง
อ๋อโอเคเข้าใจ มันออกมาเป็นแบบนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่มาแชร์ไอเดียในรายการของเรานะคะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เอ อ ยินดีครับ
คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมสามารถมาติดตามไอเดียในการ ใช้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยไปพัฒนาสินค้าพัฒนาอาหารเพื่อให้คนเนี่ยได้รู้จักอาหารเมนูใหม่ๆของไทยมากยิ่งขึ้นอยากจะมีไอเดียดีๆแบบนี้ติดตามได้เลยค่ะในรายการของเรากับรายการศิลป์สร้างทางอาชีพค่ะพบเจอกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีแต่ว่าวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะบีมและพี่ใหญ่ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นี่ครับ